เปิดอาชีพพารวยแบบง่ายๆค่ะ ไปดูเกษตรกรผู้ปลูกชะอมนะคะ ในพื้นที่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ยิ้มออกเลยนะมีความสุข เพราะว่าราคาชะอมเนี่ยพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัวทำให้ตัดขายได้ทุกวันรับทรัพย์เหนาะๆวันละ1,000 บาทค่ะ มาแล้วนะคะนี่เลยนะคะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ เป็นช่วงทำเงินของเกษตรกรผู้ปลูกชะอม บ้านท่าพุทธาหมู่ที่ 6 ตำบลโพประทับช้างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะ เพราะว่าชะอมที่เขาปลูกเอาไว้อะค่ะ คุณผู้ชมก็แตกยอดอ่อนออกมาให้ตัดขายได้จำนวนมากเลย เราไปเจอนางพเยายิ้มสีแพรวัย 72 ปีแล้วนะคะหนึ่งในเกษตรกรที่ปลูกชะอมนะคะเล่าให้ฟังเลยนะคะว่า ได้ปลูกชะอมไว้บนเนื้อที่รวมๆ4 ไร่ ในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหผลผลิตออกมาจำนวนมากเลย แล้วก็เป็นช่วงที่ราคาชะอมเนี่ยค่อนข้างดี จากเมื่อก่อนหลายเท่าตัวคือดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีกนะจากปัจจัยหลักก็คือผักและผลไม้ทุกชนิดในพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคกลาง ถูกน้ำท่วมเสียหายไปหมดค่ะ ก็ทำให้ผักชนิดต่างๆ หายากขึ้น และแน่นอนนะชะอมก็ต้องปรับราคาพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย จากปกติราคาชะอมเนี่ยเขาขายอยู่ที่กำละ 1-2 บาท กำหนึ่งก็หนักประมาณ 2 ขีดคุณผู้ชม ตอนนี้ราคาพุ่งสูงเข้าไปอีกถึง 20 บาทต่อกรัม โอ้โหนะ หรือกิโลกรัมละ 100 บาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทุกๆเช้านะคะ เกษตรกรที่นี่เขาก็จะนำกรรไกรนี่นะคะ มาตัดยอดอ่อนของชะอม แล้วใช้หยวกกล้วยมามัดให้เป็นกำจากนั้นค่ะก็จะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงสวนเลยนะคะ ไม่ต้องไปขายที่ไหนอยู่ที่บ้านก็รับทรัพย์ได้ค่ะ ปริมาณชะอมที่ได้นะคะคุณผู้ชมเฉลี่ยนี่ 3 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ คิดเป็นเงิน 300 บาท รวม 4 ไร่นี่แหละค่ะ ก็ทำให้ใน 1 วันเนี่ยก็จะมีรายได้ประมาณ 1,200 บาทนี่นะคะ ต้องมีขั้นต่ำรางวัลก็มากกว่านั้น ตัดขายได้ทุกวันแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ถึงขนาดที่พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องโทรมาสั่งจอง แล้วก็วางมัดจำไว้ล่วงหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ กลายเป็นโอกาสทองจริงๆนะคะ ของเกษตรกรที่ปลูกชะอมที่จังหวัดพิจิตรในช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ